จ่ายกูว่า
มาเด้อพี่น้องมาเอามิมมิมเดือนสาม มาพบกับพานเหย้าพานเหย้าพานหำ มิมอิหยังก็
มีหำหมา
มิมหำหมาเขาเคลื่อนมามิมหำหมา
มันทางหน่อยดิ
มันทางน้อย อีมิมหมูนึงคืออันนี้ยัง
นิ่มไงเอาขึ้นไปทางเหนียว
มิมใหญ่ คนน่ะเห็นหางมิมบ่พี่น้อง
มึงไปฟันจังสามก็แตกมันต้องปล่อยมันก่อน
ผมก็บ่เห็นคือกันแหละ
ฟันบ่นี่
เออฟันเลยนะน้องยังไงที่ออกอยู่น้ำมันบัตรจ่ายกูวัน
เอ๊ะแตกยงๆแล้ว
เมียมันอีกดูน้ำมันเมื่อวันเพชรโลโลเลยแหละ บ่ต้องไปทวงมันเดี๋ยวเฝ้าขึ้นไปอีกแล้วไปฟันไปหนีไปเลย
ฟันต้นเลยเพียง
ฟันต้นมันอีขาดง่ายหนาง่ายพอติดตามหมานี่
ฟันต้นออกเลยนะ หาน
งานมันหน่อยนึงนั่นมันอยู่ดูน้ำมันอีก
หานลงเลยนะ
ไม่ดูน้ำมันบัตรจ่ายกูว่า เนี่ยมึงไว้นามาทางนี่นะมึงมาเหยียบนี่ก็เหยียบเนี่ยอ่ำแล้วก็
โอ้
ต้นน้ำเล็บแมวพี่น้องเอ้ยเอาบ่ยากยากเลยอันกอไผ่ก็ว่าไปอย่างเด้กอไผ่ถึงเจ้ายากนนบ่มีน้ำเด้
เออ มันต้องสูง มันต้องสูงมันเข้าเดี๋ยวมันยืดไปเข้าเดี๋ยวเอ้ามาเหยียบมองนี่ก็มองนี่หนีไปเลย
บ่อ้าง
นั่นเข้าเดี๋ยวยังว่าเออ
อ๋อ
ไปภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วบัดนี้จุดบกบวบ จุดน้อยบกบวบแล้วบัดนี้
เจ้าก็ว่าถอดเกือบอุ้ยน้ำเนาะบัดใด
ปวดบ้าตี
เออ
มันยากคักอีหลีในต้นบักทันนี่
เออ
ข่อยนึกว่าแต่อยู่ต่ำๆ อยู่ต่ำๆว่าซั่นว่ะ
เสียเหย้าพันเหย้าปีนเองเลยพี่น้อง
เห็นละครมันอยู่หมดเลยอ่ำ
มันบ่มี มันเป็นงานงานน้อยๆเบิดเลย
มันต้องเป่า
เออนี่นี่งานนี่งานนี่
นี่ดิดัง
เอานี่ เฮ้ยงาว่ะ
โอ้ยางสูงเนี่ยเห็นจังสิ สามเมตรเห็นจะได้
ได้อยู่
กำลังลนกำลังลน
โอ้ห้างมาอย่างไกลเลยวะ
ห่างหมดแล้ววะนี่เนี่ย ห่างบ่
ห้างคือเก่าอะแกวะ
ห่างกับตัวนี้อ่ำ
โมเมนต์น้ำมันมันหรอวะ
โดดกินกินมันดี
ห้างบ่
ห่างห่างว่ะ
โอ้นี่เดี๋ยวนี่คันห้างบ่
ห่างบ่ ฟังถึงตัวนี้
เออเสียนเหย้าครับเสียนเหย้า
นี่ครับ เดี๋ยวค่อยไปลงมือให้
วิธีการเอามิม ต้น <laughs> ต้น
ไหนเก่งหลายบอกแต่คนอื่น
น้ำเล็บแมวครับ ต้นน้ำเล็บแมว
บอกแต่คนอื่น
ต้นน้ำเล็บแมว วิธีการโบราณบอกบอกก็อยู่กับต้นพอดี
เออ
มีอันไหนเหมาะสมเจาะจงกว่านี้แล้วบ่มีแล้ว เออเอาคนทางขึ้นไปโอ้พอดีเลย โฮมสเตย์โฮมสเตย์ โฮมสเตย์มิม เอาละเอาละไกลแล้วได้แล้วบัดนี้
อุ้ยไปไหน
เออเออ โอ้ โอ
มันห่างห่างยังบ่ห่าง
้ตัดไปตัดมาตกตุบ
เอ๊ะ
<laughs>
โอ้ยมีดเนี่ย
มือสั่น
มือสั่นเนี่ย
มือนิ้วสั่น
เออ
เอ้ยขาดขาด
ขาดขาดขาด
เอ้ย
โอ้หัวน้ำแม่
นี่บุกย่างอะไร ขาดขาดขาด
ขาดแขน
ไป
เอามีดทิ่มลงมาก่อน คันคันบ่ได้ตัดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันบอลขาด
ก็ทิ่มมีดลงมาก่อน
เผื่อ
บ่ได้คันบ่ขาดก็ตัดหน่อย
เป่าไว้
เอ๊ะคนอย่างดีป่ะ เจ้าอย่าตัดลงมาใส่หัวข่อยเด้อ ตุบลงมานี่บ่แม่นแนวเด้อ
หังเก้าเก่าตัวหัวน้ำไหล
มีมันมีบ่
พี่น้องครับใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้
อ้ำอ้ำ
โอ้
ครับพี่ยาว
อืม
มาแล้วมาแล้วเออ
เอาไปไกลๆพูด มีเคี้ยวออก มีบ่น้ำหวาน
หัวอย่างใหญ่ปะ วิธีการเอามิ่มพี่น้อง ทางบ้านพวกผมบ่เผาเด้ เห็นเห็นทางอื่นเผาไหมเอามิ่มบ่เป็น
อย่าว่า
อีหลี
เผามิมตายเลยนะ
เผามิ่ม เขามาเอามันนนปะตองอะเอามิ่ม
มีน้ำหวานอยู่ตัวนั้น
เผามิ่ม
เสียเมียนออกพอแล้วมันเจอแล้วป้านั่น เสียเมียนออก เอา
เอ๊ะเอ๊ะมีกระดาษบักทัน
ว่าแต่
น้ำหวานมันแตกไปเด้
ว่าแต่มิ่มตอดว่าติน้ำหมกทันเอามาใส่ก็มาใส่ไก่มดแดงมานี่
อย่ามาใกล้พร้าวอย่ามาใกล้ นี่น้ำหวานบ่ นี่หังน้ำหวานอย่างไรแม่มันโดดกินเบิดหรอวะ
มันคือเบาเลยปะ
เบิดแล้วนี่ หังเป็นโดนเลยกูว่านี่
ห่างๆติ
เออมีน้ำหวานบ่อ่ะ
หืม
หังบอกอย่างน้ำหวาน หวานมีเบิดแล้วสันแต่ว่าหังเก่าแล้วเออเหลืออยู่เหลืออยู่ลูกนางยังอยู่นั่น
มีอยู่หน่อย
พ่อแต่ตอนที่กูบอกมึงอยู่หนองสาพุ่นน่ะหังนี่
ๆอืมสองสามอาทิตย์เหรอ
อืม
เอ้ยบ่ฮอดดอกวะ ว่างเจ้าก่อนเจ้าไปแม่นพี่โจ
อืม
ไปเที่ยวไหม
ที่เขาเอาอยู่หนองสานั่นน่ะ
อืม
เหลืออยู่นั่นน้ำหวาน
เดี๋ยวอยู่
มีอยู่ ถามเดี๋ยวมึงถ้ามันห่างมันสิมันสิบ่เหลือเบิดเลยเด้มันสิไปเบิดเลยนี่มันยังเหลืออยู่
อืม
ลูกน้ำยังอยู่มันสิออกเบิดแล้ว
มีมพม่า
มิ่มหำหมา
อืมน้ำหวานนี่น้ำหวานมันยังอยู่
ที่ใหญ่ที่สุดเลย
ปกติมันสิน้อยมันติมิ่มหำหมา
นี่น้ำหวานยังอยู่
อืม
นี่แหละหังใหญ่สุดมัน
อืมเอาได้อั่นแนวหัวข้อมิ่มหำหมาเลย <laughs> สิเป็นจั่งใดน้อว่าติ ก็
มันมีมิ่มหำมาก็มิ่มใหญ่
มิ่มใหญ่
อืมหางใหญ่มุนใหญ่กว่านี้
โอ้เรียบร้อยครับเรียบร้อย
มาพี่ยาวถือ ถืออะไรลูก
โอ้ย
โอ้ยได้ถ่ายแล้วแคปเอาเออ
เอ้ากูบ่ทายหรอก ยามมันเนี่ย
พี่น้องเป็นผลสำเร็จแล้วกินโซกินโซ บีบโซ
นี่บีบน้ำหวานบ่
บีบโซบีบโซ
นี่น้ำหวานนี่นี่ โอ้ยอย่า
โอ
เฮ้ย
พี่บีบแห้งไร้อยู่เตียกเสียดายมัน
อืม
น้ำหวานยางหวานอยู่
บ่เป็นมิมนะครับนี่มดกัด
อืมหมูย่างหวาน
ใช่ปะ
ยางหวานน้ำหวาน
หวานว่ะ
พี่ยาวกินบ่นี่กินมั้ง
กินเลย
น้ำผึ้ง
เดี๋ยวให้เพื่อน
น้ำผึ้งแท้ครับ
เอาให้ซื่อๆว่าซั่นว่ามึงต้องเลี้ยงเราพี่ว่าซั่นเอาให้ซื่อๆว่าซั่นว่า
เออ มือจับมา เออ ให้เสื้อต้องเลี้ยงแล้ว
<laughs> สรุป
อืม
สรุปให้ซื่อๆหรือว่าจ้างเอา
ก่อนที่จบคลิปครับขอสิบไลค์ครับพี่น้อง ลาไปก่อนครับพ้อกันคลิปหน้า โอเคโอเค